ด้านขวามีพลังงานเยอะผมจะรวบรวมพลังงานออกมาทางแขนด้านขวาแล้วทำให้หลอดไฟนี้ติดนะครับ ท่านคอยดูนะ นะครับหนึ่ง สอง สามผมจะปล่อยพลังงานนะครับ นะ พลังงานจะวิ่งออกไปทางด้านขวานะครับด้านซ้ายไม่ติดนะ สวัสดีครับ ครับหลังจากเพื่อนๆได้ชมคลิปที่ผมแสดงพลังนะครับที่สามารถทำให้หลอดไฟติดได้นะที่ทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ติดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับว่าผมสามารถทำได้อย่างไร จริงอยู่ครับว่ามนุษย์เราสามารถผลิตไฟฟ้าได้นะแต่เป็นเพียงไฟฟ้าสถิตซึ่งมีแรงดันเพียงน้อยนิดนะไม่สามารถจะทำให้หลอด แอล อี ดี ติดได้หรือหลอดไฟต่างๆติดได้นะครับ ที่ว่าเป็นมนุษย์ไฟฟ้าหรือมนุษย์พลังอะไรอย่างนี้เป็นเป็น fake นะครับก็คือเป็นการเล่นเล่นหลอกตานะเป็นการหลอกตาทำให้เราหลงเชื่อนะครับซึ่งหลอด แอล อี ดี จริงๆนะครับ สองหลอดนี้มีความแตกต่างนะแตกต่างกันอยู่นะครับหลอดนี้หลอดขวามือนะครับ เป็นหลอดแรงดันไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์จริงนะครับกำลัง ที่กำลัง ห้า วัตต์ เป็น bulb นะเป็น แอล อี ดี bulb เนี่ยจับอย่างนี้ไม่ติดนะครับจับขั้วสองขั้วนี้ไม่ติดเพราะว่าเขาเป็นหลอด แอล อี ดี ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดูนะ การแกะนะครับแกะหมุนอย่างนี้ก็ได้นะจริงๆก็ออกนะครับ ก็จะบีบหน่อยนึงนะบีบออกนิดหน่อยนึงหรือจะใช้ ไขควงแบนนี้ งัดออกก็ได้นะครับ วงจรภายในก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็นหลอดธรรมดาเป็นหลอด แอล อี ดี bulb ธรรมดานะครับ ซึ่งใช้แรงดันไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ การทำงานของเขาแค่แปลงแรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับมาเป็น ดี ซี นะเป็น driver เพื่อ ขับหลอด แอล อี ดี นะครับก็จะมีประมาณนี้ ก็ซึ่งจะมี bridge นะครับมีไดโอด bridge rectifier อยู่นะ เห็นไหมตัวสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แปลงแรงดันไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ไปเป็น ดี ซี นะแล้วก็ใช้ resistor นะครับเป็นการ drop กระแสเป็น กำหนดกระแสให้ผ่านได้ผ่าน แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี ปกติเขาก็ทำงานที่สามโวลต์นะแต่ละหลอดแต่ละดวงเนี่ยนะครับ เขาก็จะทำเขาก็จะต่ออนุกรมกันเรียงไป จนได้ระดับแรงดันไฟฟ้าที่ต้องการนะ เพราะฉะนั้นเมื่อหลอดใดหลอดหนึ่งขาดก็ดับหมดเลยนะครับ การทำงานของหลอดไฟแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นหลอดสองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะ นะครับอันนี้ก็สายปลั๊กไฟ นะครับ เห็นไหมก็ติดนะครับ ติดธรรมดา นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมนะ ที่ผมจับแล้วสามารถทำให้หลอด แอล อี ดี ติดได้นะครับเนี่ยตัวนี้นะ ซึ่งเขาจะมีชื่อว่านะครับ Smart Charge นะ smart bulb นะครับ ก็คือข้างในนะครับข้างในเขาจะมีแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่น่าจะเป็นแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆประมาณนี้ทั่วไปแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ เพียงเราก็จับเพียงแค่จับขั้วเพื่อเป็นสวิตช์นะเป็นสื่อนำไฟฟ้าให้ระหว่างขั้วแค่นั้นเองนะครับ เป็น smart bulb smart lamp นะครับมาดูข้างในนะข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยผมจับจับขั้วแค่นี้ก็ติดแล้วเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เพียงเราสัมผัสขั้วนี้กับขั้วนี้ให้สัมผัสกัน โดยอาศัยนะครับโดยอาศัยร่างกายเราเป็นสื่อนำเป็นสวิตช์นะเป็นสื่อนำสื่อนำก็พวกน้ำขั้วไฟฟ้าอันนี้เขาจะแถมขั้วไฟฟ้ามาให้นะเห็นไหมครับ เขาจะทำการช็อตระหว่างสองขั้วนี้นะตัวนี้เพียงเรา หมุนอันนี้เข้าไปนะครับ การใช้งานของเขาเห็นไหมหลอดก็จะติดนะครับอันนี้ก็ไปห้อยไว้นะ นะครับ จะใช้เป็นน้ำก็ได้นะเดี๋ยวผม ใช้น้ำทำให้ดูนะครับจะใช้เป็นน้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจุ่มน้ำเราก็จะสัมผัสติดนะ นะครับขอให้เป็น เป็นสื่อนำไฟฟ้านะขอให้เป็นเป็นสิ่งที่สามารถเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกันนะเรามาดูข้างในกันคือมีอะไรบ้างอันนี้เขายังเปียกน้ำอยู่นะครับเห็นไหม ยังเปียกน้ำอยู่ สื่อนำไฟฟ้าอยู่นะ แกะดูข้างในกันนะครับ เขาก็ยังเป็นแผงแผงคล้ายๆกันเลยกับหลอดธรรมดานะอย่างนี้ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือตัว จะมีแบตเตอรี่นะครับก้อนหนึ่ง แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ถึง ห้า โวลต์นี่นะครับ วงจรก็คล้ายกันนะครับมี bridge rectifier นะ มี resistor drop แรงดัน เอ ซี นะครับแปลงแปลง เอ ซี เป็น ดี ซี ก็คือแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นกระแสตรงเป็น driver ให้หลอด แอล อี ดี เหมือนกัน หลอด แอล อี ดี ก็จะอนุกรมกันอยู่นะครับ แล้วก็มี resistor นะเป็นตัวจำกัดกระแสเป็นตัวกำหนดกระแสให้ แอล อี ดี นะครับ ถ้าไหลมากก็จะทำให้ แอล อี ดี ขาดนะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับ เขาจะแบ่งกลุ่มอยู่นะ สี่หลอดนี้นะครับ สี่หลอดนี้ จะทำงานด้วยแบตเตอรี่แล้วก็ ด้วยแรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สี่หลอดนี้นะครับ ส่วนหลอดกลางทำงานด้วยสองร้อยยี่สิบโวลต์กับรอบนอกนะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เมื่อเราใช้แรงดันสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหลอด แอล อี ดี ติดหมดนะติดหมดทุกดวงนะครับเห็นไหม ติดหมดทุกดวงเลยนะ แต่เมื่อใช้แบตเตอรี่นะครับ เมื่อใช้แบตเตอรี่ภายในตัวอาศัยสื่อนำตัวนี้นะเขาจะติดเพียงสี่หลอดนะครับเห็นไหมครับ สี่หลอดตรงกลางนะ สี่หลอดตรงกลางแค่นี้เองนะ เขาจะมีตัวสวิตช์ไฟฟ้าอยู่นะครับเนี่ยตัวสี่เหลี่ยม ห้าขาเนี่ย เป็นตัวขับ แอล อี ดี พูดง่ายๆขับ แอล อี ดี สี่หลอดตรงกลางนี่ด้วยแบตเตอรี่นะครับด้วยแรงดันแบตเตอรี่นี่ แล้วก็อาศัยขั้วสองขั้วนี้ สวิตช์นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็น bridge rectifier แล้วก็มีไดโอดอีกตัวหนึ่งนะ ไดโอดตัวนี้ก็เป็นตัว ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นี้ เดี๋ยวผมแกะวงจรมาไล่ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อธิบายการทำงานของเขานะอันนี้เป็นการเฉลยให้รู้ว่าจริงๆนะครับ หลอด แอล อี ดี อย่างนี้นะผมสามารถทำให้ติดได้ยังไงด้วย พลังของผมนะ จริงๆไม่มีอะไรแค่มีแบตเตอรี่ภายในแล้วก็ทำงานด้วยสวิตช์ สื่อนำไฟฟ้าข้างนอกนะครับ ทำให้แบตเตอรี่จ่ายขับหลอด แอล อี ดี ข้างในสี่หลอดเองนะ แค่นี้เองครับ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นการเฉลยนะ เป็นการเล่นเพื่อบันเทิงนะครับไม่มีอะไรมากอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังมากกับตัวนี้นะครับ บางทีเราก็เชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ เราอย่าไปเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติมากเราต้องพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยนะนี่ฝากเป็นข้อแง่คิดนะครับ